สวัสดีค่ะ เจอกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะพาหมกเห็ดโคนญี่ปุ่นแบบอีสานนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดโคนญี่ปุ่น ใบแมงลักค่ะ พริกแห้งกับหอมหัวแดงตำนะคะ ต้นหอมซอย ลูกโดด แล้วก็ไข่ไก่2ใบ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นชูรสเกลือน้ำปลา น้ำปลาร้า อันนี้จะหมกใส่ใบตองนะคะ ปรุงรสด้วยชูรสนิดนึง เกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำปลา นี่ใส่น้ำปลาร้าไปอีกนิดนึงนะคะ พริกค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมซอยกับลูกโดดลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผักใบแมงลักเยอะๆ หอมหอมค่ะ ตักใส่ใบตองค่ะ ใช้ใบตองหลายๆชั้นหน่อยนะคะ ถ้าเอาไปย่างไฟ นัดใช้3ชั้นนะคะ ห่อเลยค่ะ เอาไปย่างเตาถ่านนะคะ ใช้ไฟอ่อนหน่อย ใช้ไฟแรงใบตองจะไหม้ก่อนนะคะ มารอดูตอนสุกกันเลยจ้า หน้าตาหมกเห็ดที่สุกแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า